อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูง เศรษฐกิจระบบราง ตัวช่วยเปิดทางเชื่อมโลกให้กับประเทศไทย หนึ่งในโครงการสำคัญที่จะยกระดับประเทศ เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ให้ก้าวหน้าเปลี่ยนแปลง มีอนาคตที่เท่าทันโลก คือโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง สาม สนามบิน ซึ่งเป็นโครงการปรับฐานสาธารณูปโภคครั้งสำคัญที่จะช่วยสร้างศักยภาพการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิตสังคมให้ทันโลกยุคใหม่ด้วยเศรษฐกิจระบบรางนะครับท่านผู้ชม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากบายสาลิกานะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูงจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิทัศน์และการพัฒนาประเทศไทย ช่วยปรับลดต้นทุน เวลาการเดินทาง การคมนาคม และโลจิสติกส์ลงมหาศาล ก่อให้เกิดห่วงโซ่การพัฒนาแนวใหม่จากการปรับตัวและการตั้งถิ่นฐานยุคใหม่ การค้าการลงทุน การจ้างงาน การเติบโตและการขยายตัวของเมือง ซึ่งส่งผลต่อการลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับท่านผู้ชม ประเทศที่มีความก้าวหน้าทั้งในโลกตะวันตกและในภูมิภาคเอเชีย มีประสบการณ์ในการใช้รถไฟความเร็วสูง ปรับฐานเศรษฐกิจและสร้างความก้าวหน้าให้ประเทศต่างได้รับผลพัฒนาที่ดีมาก เศรษฐกิจระบบรางทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะประเทศจีนน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการพัฒนาการคมนาคมทางรางเชื่อมต่อเมืองต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งช่วยปรับลดความเหลื่อมล้ำด้วยการพัฒนาได้ และไม่ปล่อยความเจริญให้กระจุกตัวเติบโตเฉพาะในเมืองใหญ่แบบโดดๆนะครับ ซึ่งหลายประเทศที่ประสบปัญหานี้ก็ต้องทุ่มเงินงบประมาณมหาศาลเพื่อแก้ปัญหา เหมือนกับไทยที่ต้องแบกรับภาระการเติบโตของมหานครแออัดอย่างกรุงเทพ ต้องใช้งบประมาณมหาศาล แก้ไขสารพัดปัญหามาจนถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชม ที่จริงรถไฟความเร็วสูงของไทยนั้นมีการศึกษามาตั้งแต่ปี พศ สอง พันห้าร้อยสามสิบห้า โดยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน จากกรุงเทพถึงสุวรรณภูมิถึงระยอง ได้เริ่มต้นศึกษาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่ก็เพิ่งจะเป็นจริงได้ในรัฐบาลที่ผ่านมา ด้วยเหตุว่าการรถไฟเติบโตและพัฒนาช้ามากๆ แม้จะเป็นประเทศแรกๆในเอเชียที่มีรถไฟก่อนใคร ตั้งแต่ช่วงเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงตั้งกรมรถไฟขึ้นและพัฒนากิจการรถไฟเมื่อปีพ.ศ. สองสี่สามสาม การรถไฟไทยพัฒนาไปอย่างช้ามาก หลายประเทศอย่างจีน ญี่ปุ่น ซึ่งในอดีตต้องมาดูงานรถไฟที่ประเทศไทย ปัจจุบันต่างก็ก้าวรุดหน้าไปมาก การศึกษารถไฟความเร็วสูงจึงเป็นเรื่องต้องการและความจำเป็นในที่สุดที่จะช่วยพัฒนากิจการรถไฟให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับท่านผู้ชม รถไฟทางคู่เป็นระบบคมนาคมโลจิสติกส์ที่เชื่อมเมืองแต่ละเมือง โดยจะมีระบบคมนาคมย่อยเชื่อมต่อเส้นทางย่อยมาจากสถานีหลักเข้าไปในเมืองนะครับท่านผู้ชม การพัฒนาเศรษฐกิจระบบรางจะเป็นการยกระดับการเติบโตทางเศรษฐกิจ ลดต้นทุนการคมนาคมขนส่งกับเวลาได้สูงมาก และจะช่วยสร้างมูลค่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มมากอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม จากการศึกษาเศรษฐกิจระบบรางในออสเตรเลียที่ใช้ระบบสำคัญคมนาคมขนส่งและพัฒนาเศรษฐกิจสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบพบว่าระบบรางสร้างตัวคูณทางเศรษฐกิจอย่างมาก โดยรายได้หนึ่งยูโรของธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมขนส่งทางรางสามารถก่อรายได้ในธุรกิจภาคอื่นๆได้ ศูนย์จุดห้าสอง ยูโร และทุกส่วนของการจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้จะสร้างตัวคูณทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นถึง สองจุดสองหก ยูโร หมายถึงการจ้างงานหนึ่งตำแหน่งในระบบรางจะส่งผลให้มีการจ้างงานส่วนอื่นๆได้ หนึ่งจุดสองหก ตำแหน่ง ซึ่งมีตัวเลขใกล้กันเมื่อเปรียบกับการศึกษาเรื่องเดียวกันในกลุ่มประเทศที่ใช้เศรษฐกิจระบบรางนะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สามสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินอู่ตะเภา เป็นการลงทุนแบบ พี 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 นะครับ ร่วมลงทุนระหว่างรัฐกับเอกชน เป็นการลดภาระงบประมาณของรัฐ และเปิดให้เอกชน ได้หามืออาชีพมาพัฒนาและบริหารจัดการโครงการ ซึ่งกลุ่ม ซี พี เป็นกลุ่มที่ชนะการประมูลในราคาที่ต่ำกว่าราคากลาง ซึ่งเป็นแกนการพัฒนากิจการที่นำกับพันธมิตรจีน ญี่ปุ่น ยุโรป และเอกชนไทย โดยภาคเอกชนจะเข้าบริหารสร้างความก้าวหน้าและปรับความเสี่ยงไปด้วย เป็นความเสี่ยงตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม เพราะหลังลงนามสัญญาก็ต้องสร้างให้เสร็จก่อนรัฐ จึงจะตรวจรับแล้วจึงจะจ่ายเงินคืนให้นะครับ แล้วจากที่มีการกล่าวกันว่าถ้ามีความหละหลวมในการทำงานอาจจะทำให้เกิดกรณีเหมือนโฮปเวย์จึงทำให้ผู้ดำเนินกิจการต่างๆนี้ ต้องแบกภาระหนักอึ้งทั้งเม็ดเงินในการลงทุนก่อสร้าง ภาระดอกเบี้ย และการบริหารความเสี่ยง ซึ่งงานนี้ไม่ใช่เป็นการลงทุนจากรัฐโดดๆ ที่พอขาดทุนก็ปล่อยให้รัฐแบกรับภาระ เช่นรัฐวิสาหกิจหลายแห่งที่กลายเป็นภาระอันหนักอึ้งในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชม เส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายแรกเชื่อมสามสนามบิน โดยมีเก้าสถานีหลักจากดอนเมือง พญาไท มักกะสัน สุวรรณภูมิ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ศรีราชา พัทยา และสิ้นสุดที่สนามบินอู่ตะเภา ประมาณการจะเริ่มใช้งานได้ในช่วงปลายปี พศสองห้าหกหก นะครับท่านผู้ชม ขอแจ้งก่อนนะครับ นี่เป็นข่าวสารย้อนกลับไป ตอนที่มีการประมูลนะครับ นี่ก็หกปีเจ็ดปีผ่านไปแล้วนะครับ ยังไม่มีการตอกเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม ขณะที่ส่วนต่อขยาย เส้นทางนี้จะขยายจากสนามบินอู่ตะเภาไปถึงระยองในปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งแผนงานระยะต่อไปจะขยายในเส้นทางสายภาคตะวันออกไปจนถึงจังหวัดตราด และเชื่อมเข้าประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เวลาการเดินทางอู่ตะเภาถึงดอนเมืองจะใช้เวลา ราวๆ สี่สิบห้า นาที นี่คือความเปลี่ยนแปลงใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน เป็นการเปิดพื้นที่เศรษฐกิจระบบรางยุคใหม่ของประเทศ และเป็นการพัฒนาระบบรางไทยที่มีผลต่อผู้คนทั้งแผ่นดินนะครับ เพื่อรองรับการเติบโตและการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่ที่มีการแข่งขันด้วยการลดต้นทุนด้านนวัตกรรมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและการพัฒนาความเร็ว ซึ่งทุกปัจจัยมีความสำคัญต่อศักยภาพการแข่งขันทางเศรษฐกิจและการยกระดับคุณภาพชีวิตในโลกปัจจุบันอย่างมากนะครับท่านผู้ชม อนาคตและความเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นกลไกสำคัญที่เชื่อมไทย ให้แล่นไปสู่อนาคตข้างหน้าอย่างมีความหมายนะครับท่านผู้ชม หาคำตอบพร้อมแนะนำทางนโยบายภาครัฐ หนุนหรือหน่วงการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางไทยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ